สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกๆคน อุ๊ยวาย อีนางตอแหลออกมาแล้วนะคะ ตอนแรกนะคะมันขึ้นไปบนเพจมันนะคะ FC บอกว่าให้อีออนะคะ ออกมาประกาศให้ชาวโลกรู้ว่า มันจะงดไลฟ์สด มันจะงดบทบาทในการขายเสื้อผ้า โอ้โห อีตอแหล ตอแหล ด่าแบบนี้เลยค่ะ แม่งตอแหลสังคม อีเหี้ยขนาดเรื่องแค่นี้เนี่ยมึงยังโกหกตอแหลเลยอะ่ะ และมึงยังออกมาขึ้นไลฟ์ทำไม โอ้โห ตายแล้ว วันที่กูรู้แล้วล่ะ ว่าทำไมข่าวถึงได้ลือว่าวันที่31เนี่ย นะ จะยกเลิก จะเปลี่ยนวัน ฟังคำพิพากษา โอ้เพราะปากมึงเองนี่เหรอ อีดำ อีสางเน่า อีตอแหล แหมถ้าวันที่31นายกฟ้องนะ อุ้ยตายแล้วเสื้อที่ซื้อเอาไว้เนี่ย โอ้โห จะทำยังไง เสือกอะไรเขาล่ะ เสือกอะไรเขา มึงเนี่ยไม่ออกมากระแนะกระแหนเขานี่มึงจะตายเหรอ ฮะ มึงเอาไอ้นั่นน่ะนะ เอาครีมหนีบแป๊ดมึงเอาไว้ นะไม่ต้องมาเสือกเรื่องของเขาหรอก ไปดูเรื่องของตัวเองนู่น โอ้โห เห็นมีแสงเนี่ยปุ๊บ โอ้โห นักข่าวลงบ้านลุงพลเนี่ยกระหน่ำ summer sale อีนี่ออกมามั่งแหมใส่สูทอย่างดีอุ้ยตายแล้วสวยไหมคะ มิสเตอร์ตีนสวยไหมคะ ใช่ไหมหรืออย่างนั้น เหรอ โอ้โชว์ผู้ชายใหญ่เลยระวังเจอตีนผัวนะเว้ย กูจะบอกให้ ระวังนะไปอ้อนมิสเตอร์ดีนมากอะ่ะ ตีนจะลอยผัวอยู่ข้างๆอ่ะ กูจะบอกให้ ไหนล่ะ บอกว่าจะหยุดอ่ะ บทบาทในการไลฟ์สดอ่ะ ตอแหลออกมาทำไมอ่ะ ฮะ ตอแหลออกมาทำไม ทุเรศ ถ้าพูดไม่ได้เนี่ย ก็ถ้าทำไม่ได้ก็อย่ามาพูด อายสังคมเขา ทั่วประเทศเขานั่งมองมึงอยู่อีควาย โอ้โหย ออกมานั่งกระแซะกระแนะกระแหนเขาโอยถ้าวันที่31มีการเปลี่ยนนัดหมายใหม่เนี่ย ตายแล้ว เสื้อที่ FC ซื้อไว้จะทำยังไงดีคะ ตอแหลออกมาเลย อ๋ออียานมันต่อบทละครให้มึงใช่ไหม มึงถึงมีบทละครเล่นต่อเนี่ย ถามหน่อยสิ อีสางเน่า แหมความตอแหลก็มาเลยนะ FC แหม ไม่ได้ค่ะ นะทะเลาะกับผัวแล้วนะ นอนให้ผัวอึบทีนึงนะ ผัวดีใจแล้วนะ ผัวดีใจแล้ว ผัวอารมณ์ดีแล้วไม่หึงแล้ว ออกมาตอแหลเหมือนเดิม นะคะ FC นี่แหละ ถามว่าทำไมคนมันถึงได้ด่ามัน เพราะว่าสันดานมันออกมาแบบนี้ไง เวลามันไม่ออกมามีใครด่ามันไหมไม่มีใครด่ามันหรอก เขาไม่ยุ่งหรอก นี่ออกมากระแนะกระแหนอีกแล้ว เสื้อของ FC พวงมาลัยอย่างเงี้ย พวงมาลัยคล้องคออย่างเงี้ย เสื้อของ FC จะทำยังไง พวกมึงมันสันดานเดียวกันไง ใช่ไหม ใช่ไหมสางเน่า คือแบบว่า แป๊ดกูเนี่ยโอ้โหต้องสั่นอย่างเดียวเลยใช่ปะ เออกูอยู่เฉยไม่เป็นน่ะ นะอียามมันป้อนบทประพันธ์ให้มึงแล้วนี่มึงถึงได้ออกมาเล่นใหม่ นั่งกระแสะเขาเนี่ยกระแนะกระแหนเขาเนี่ยโอ้ตอนนี้กำลังอ๋อจะมาหาเสียงโอ้ยหาแสงค่ะ FC ค่ะแสงมันลิบหลี่ลิบหลี่โอ้ยไม่เหมือนชัยพลหรอกโอ้โหชัยพลนะแสงเต็มทุ่งจำปาดงเลยอีนี่เลยอดไม่ได้นะคะอุ้ยขอหน่อยขอหน่อยกูไม่ไหวแล้วกูอุตส่าห์ประกาศนะว่ากูจะไม่ไลฟ์สดกูจะงดบทบาทในการไลฟ์สดงดบทบาทในการออกมาพูดคดีความเพราะเหลืออีกแค่2 วันเอง แล้วหมาตัวไหนนี่มันออกมาเนี่ย ฮะ หรือว่าวิญญาณมึงกูถามเนี่ย นะพูดอ่ะพูดอะไรอ่ะนะอย่าหลอกสังคมอีดอก นะหลอกสังคมจริงๆเลยเนี่ยความตอแหลเนี่ยมึงเก็บไว้มั่งเถอะ นะหรือว่าเอาพาดไว้ข้างหลังมั่งก็ได้อย่าตอแหลให้มันมากนะ จริงไหมคะ FC โอ้โห เนี่ยข่าวที่มันลืออยู่ว่าจะยกฟ้องไม่ใช่ว่าจะไอเนี่ยนะ FC ว่าจะเปลี่ยน การคำ ฟังพิพากษาก็คือเนี่ยปากมันเนี่ย นะมันบอกว่าโอ้ยถ้ามีการเปลี่ยนวันที่ใหม่เนี่ยถ้าทำยังไงดี FC เสื้อก็ซื้อไปตั้งเยอะแยะแล้วโอ้โห ซื้อไปเยอะมากเลยทำยังไงดีตอแหลตอแหลนะ ไม่เคยเห็นใครตอแหลเท่าอีนี่เลยอะจริงๆ ดูสิออกมาปุ๊บตอแหลปั๊บเลยออกมาปุ๊บตอแหลปั๊บเลยคำเม็บแปดบ้างนะอีห่าฮะ โอ้โหจริงๆเลยนะมึงเนี่ย ออกมานี่ไม่ต้องละ สันละลิกละลีเลยเห็นผู้ชายไม่ได้เลยน้ำลายหกมึงเอาผ้าเช็ดด้วยนะดอก นะระวังเถอะผัวมึงจะยิงขึ้นฟ้าอีกบรรทัดอ่ะ นะเขาจะยิงประทัดขึ้นฟ้าอีกอีหาลาก นะทำตัวแรดขนาดนี้เนี่ยระวังผัวนะเอาตีนยัดปากกูจะบอกให้ เออสมควรแล้วนะทำไมผัวถึงได้โกรธตอนนี้ผัวไม่โกรธแล้วนะเพราะว่าให้ทีหนึ่งให้ทีหนึ่ง <laughs> กูก็คิดว่ามึงจะแบบว่าเหมือนตามคำพูดของมึงนะมึงโอ๊ยออกมาตอแหลอีกแล้วกูก็ไม่อยากเชื่อเลยกูว่าแล้วว่ามึงต้องออกมาตอแหลตอนแรกกูว่ามึงเนี่ยจะสงบปากสงบคำโอ๊ยอีนี่มันดีจังเลยเนาะมันคิดได้ยังไงวะมันไม่ออกมาพูดด้วยเราก็ตกใจเหมือนกันนะคะ FC ว่ามันจะไม่ออกมาพูดอีกแต่แปลกเฮ้ยมาเว้ยออกมาตอแหลคือเกา FC จ๋า ตอแหลคือเกา นะ ออกมากันแนะกันแหนลุงเหมือนเดิม กับป้าแตนโอ้โหป้าแตนให้สัมภาษณ์โอ้โห ทำเป็นแหมทำท่าทำทางอุ้ยเดี๋ยวเราใส่มั่งเสื้อผ้าสวยๆเนี่ยเวลาเราออก สู่ข่าวหรือว่าไปศาลเราจะแต่งให้สวยเลยนะอะไรเงี้ยอุ้ยทำเป็นตอแหลใส่สุดแต่งตัวดีๆด้วยนะอย่าว่าป้าแตนเยอะมึงแต่งตัวให้สวยกับป้าแตนแล้วกันนะอีสางเน่ากูจะบอกให้ นะ เห็นไหมคะ FC คนมันทนไม่ได้คนมันตอแหลสังคมไงมันไม่ตอแหลไม่ได้มันต้องออกมานะจะให้คนตอแหลแบบนี้นะไปนั่งสงบสตินั่งสมาธิมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะก็ต้องออกมาอีกนั่นแหละ นะโอ้โหนี่อย่าลืมคาบข่าวไปหาพ่อแม่มึงด้วยนะอีพวกเปรตสัมภเวสีนะแม่มึงไงสางเน่าอ่ะนะบอกให้หยุดตอแหลมั่งก็ได้นะ นะโอ้ทนไม่ได้อุ้ยหาแสงนิดนึงอะตอนนี้แสงกูลิบลี่ลิบลี่แล้วอะลุงพลป้าแตนเอาแสงกูไปหมดเลยไม่ได้ไม่ได้ ใช่ไหม FC ขา ลุงพลได้ออกมาสัมภาษณ์ช่อง8แล้วนะคะว่า ลุงพลน่ะไม่มีการเลื่อนนะคะวันที่31เหมือนเดิมนะอย่าไปฟังมากนะคะอีตอแหลสางเน่าน่ะมันออกมากระแนะกระแหนนะคะบอกว่าวันที่31อาจจะเปลี่ยนวันถ้าเปลี่ยนวันแล้วเนี่ยเสื้อของที่ FC ลุงพลไปซื้อเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะอยากรู้จังเลยอยากรู้มึงก็โทรไปถามลุงพลสิดอก ตอแหลให้มันมากนักมึงอะ กันแน่กันแหน เวลาพวกกูออกมาด่านี่ก็ดิ้นแตดเบี้ยวเลย อยู่ใกล้ๆนะกูจะเปิดกระบาลหัวล้านกูจะตบให้ขาวเลยจริงๆนะ FC นี่มันดอกจริงนะดอกทองอะ่ะ นี่ดอกอะไรนะดอกทองดอกตำแย <laughs> นะอย่าลืมนะคะ FC ไปให้กำลังใจลุงพลเหมือนเดิมนะคะอย่าไปฟังเสียงนกเสียงหมาหมามันเห่าก็ถีบแม่งลงไปเลยอีหมาพวกนี้น่ะมันพยายามจะกุเรื่องกุข่าวนะฟังอีสางเน่านั่นแหละมันชอบประโคมข่าวอีดอกทองนะจะบอกให้นะเฮ้ย